ทำไมต้องมาตอนปิดไฟ เอาล่ะ วันนี้แหละ กูต้องคุยกับมันให้ได้ หนึ่ง สอง สาม มันมาแล้ว เอาไม่ไหนวะ <laughs> กูจะหลอกมึงแล้วนะ อืม เดี๋ยวก่อน มีเรื่องจะคุยด้วย อืม คุยเรื่องอะไร มึงอาจจะมาหลอกกูทำไม กูปิดไฟปุ๊บมึงมาปั๊บ กูวิ่งหนีมึง มึงก็วิ่งตามกู มึงทำทำไม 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 นี่ มึงฟังกูนะ กูจะบอกมึงว่า กูไม่รู้ กูไม่รู้อะไรเลย หัวมึงอ่ะเป็นคนคิดตัวกูขึ้นมาเนี่ย มึงอ่ะต้องตอบกูมากกว่าคำถามเนี้ย ถ้ากูสร้างตัวมึงขึ้นมาแล้วมึงจะมาหลอกกูทำไม ก็กูบอกว่ากูไม่รู้ ก็จะไม่รู้ได้ไงก็มึงเป็นคนมาหลอกกูอ่ะ ก็มึงคิดกูขึ้นมา อืม กูเป็นคนคิดมึงขึ้นมาจริงๆเหรอ ก็ใช่ไง กูเป็นคนคิดขึ้นมาจริงๆเหรอ เออ เออ เออแม่มึง อ๋อ มึงดิมึงมาด่าแม่กูทำไมเนี่ย มึงมีแม่ด้วยเหรอ เออ กูไม่มีแม่นี่หว่าอ่ะ ขอโทษแล้วกัน นี่ มึงเกิดมาจากความคิดกูใช่ไหม แล้วกูจะสร้างมึงขึ้นมาทำไมวะ ก็สร้างขึ้นมาเพื่อวิ่งหนีไง แล้วมึงพร้อมหรือยัง อืมพร้อมอะไรอ่ะ ก็วิ่งไง โอ้โห เรื่องนี้ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมอ่ะ โอเค เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เออ เข้าสู่โหมดปกติ หนึ่ง สอง สาม ไปเลยไปมันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> เออ กูเริ่มเบื่อกันวิ่งไล่มึงแล้วเนี่ย เฮ้ย มึงรอกูด้วย ช่วยด้วยผีไล่ตามผม เอ้ฉันมาหลอกเธอแล้ว นี่ กูว่ามึงเป็นผีไม่เหมาะวะ อืม ไม่เหมาะเลย แต่กูชอบนะ เออ